ครับกลับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ รายการไปกับมนุษย์ล้อกับผมเป๋คลองเตยได้กลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้อง และก็ท่านผู้ชม เอส ซี ที วี อีกแล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อยู่ในงาน Friendly Design หรือว่าอารยะมหกรรมอารยสถาปัตย์นะครับเพื่อคนทั้งมวลนะครับ ซึ่งจัดโดยนะครับ ทูตอารยสถาปัตย์ทั่วประเทศ ท่านผู้ชมครับภายในงาน จะมีอะไรนั้นก็อยากจะให้ท่านผู้ชมไป รับชมกับผมพร้อมๆกันนะครับไปเลยครับเชิญเลยครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับคนพิการอีกชิ้นหนึ่ง ท่านใดที่พิการเหมือนผมเนี่ยครับก็จะต้องอใช้แบบนี้ครับแต่นี่ก็ค่อนข้างจะมีราคาหน่อยนะครับผู้พิการที่พอที่จะมีกำลังในการที่จะซื้อนะครับก็สมควรอย่างยิ่งเลยเพราะว่า รถคันเดียวก็สามารถไปนู่นได้เพราะว่ารถวินแชร์ปกติมันใหญ่แล้วก็มันไม่สามารถพับขึ้นรถได้นะครับ อ๋อ
ได้ทุกขนาดไซส์ได้ทุกสีค่ะ
ผู้พิการท่านใดอยากที่จะมาตัดก็มาวัดตัวตัดได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ถอดล้อ
ครับ
ถอดล้อ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูนะครับว่าการประกอบนะครับรถรถคันนี้นะครับถ้าเป็น standard อยู่ประมาณ นะครับ ไปไหนได้ อืม น้ำหนักน้ำหนักประมาณสิบ
สิบโลครึ่งค่ะ
สิบโลครึ่งนะ
สิบโลครึ่งอยู่ที่ขนาดนะคะ
อ๋อ ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมาเนี่ยก็ได้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกายอุปกรณ์สำหรับคนพิการถ้าผู้พิการท่านใดนะครับผู้พิการท่านใดเนี่ยอยากจะนะครับวัดตัวตัดนะครับน้ำหนักรถง่ายๆยกขึ้นไปไหนมาไหนคนเดียวได้ครับถ้าขับรถได้ก็ยกขึ้นรถได้สบายเลยครับไปที่ร้านสวัสดีโปรเมทอยู่ที่
ใช่ค่ะ อ่า
ศรีราชา
มีสองที่ค่ะ มีที่ศรีราชาและที่ระนองสองค่ะ เอาเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้นะคะ
ได้ได้ครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ที่ด้านหน้านะครับ
ค่ะ
ผู้พิการท่านใดที่ติดตามรายการไปกับมนุษย์ล้อกับผมเนี่ย ต้องการอยากได้รถวินแชร์น้ำหนักเบานะครับ สามารถ ไปติดต่อที่ร้านแล้วก็เอาตัววัดขนาดตัวตัดให้พอดีตัวเลย มันจะเข้าคล่องอย่างผมเนี่ยนะครับ ก็เป็นลูกค้า
ของบริษัทนี้
กับร้านนี้ฮะกับสวัสดีโปรเมทมานะครับรถคันนี้ก็ซื้อจากสวัสดีโปรเมทเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ ลดราคาอย่างนี้มันเป็นราคา ค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นคนพิการท่านใดถ้าอยากได้รถดีๆสักคันก็เก็บตังค์นะครับประหยัดเก็บตังค์ผมว่าคุ้มค่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทางสวัสดีโปรเมทที่ได้มีโอกาสให้ ท่านผู้ชมได้รู้ว่ายังมีรถดีๆขายมีสองที่ที่ไหนบ้างครับศรีราชา
ศรีราชากับที่ระนองสองค่ะ
ที่ศรีราชาและที่ระนองสองนะครับ ติดต่อได้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ด้านหน้าจอนะครับถ้าผู้พิการท่านใดสนใจหรือว่า ท่านใดสนใจ นะครับอยากจะให้ ทางผมเนี่ยก็ติดต่อมาที่รายการเบอร์ผมก็จะขึ้นอยู่แล้วครับหน้าจอทีวีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อ๋อท่านผู้ชมที่เคารพครับก็ผมเดินมาเจอนะครับ จังหวัดบูธของคนพิการจังหวัดปทุมธานี อ่าวันนี้เราจะได้มีโอกาสไปอ่าสอบถามคุณพี่ที่เป็นตัวแทนคนพิการจังหวัดปทุมธานีมาออกบูธ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับพี่
ประเสริฐลายทิมครับ
อ๋อพี่ประเสริฐลายทิมเราเคยคุ้นหน้าแต่ต้องอยากให้บอกเองวันนี้คนพิการจังหวัดปทุมธานีเอาอะไรมาออกบูธครับ
เอาผักสลัดมาออกบูธครับ ผัก
ที่
ที่สมาคมปลูกเองครับ
ปลูกเองใช่ไหมครับ อ๋อที่สมาคมปีกปลูกปลูกเองครับท่านผู้ชมครับ
ผักสลัด ครับ
มีอะไรบ้างครับพี่
มีคอส มีที่ปลูกนะครับ ผักแครว
ครับ
ผักไทยก็มีผักคะน้า ผักกาดหอม ผักกาดขาวแล้วก็ ตั้งโอกุ้ยช่าย
มามาร่วมทุกปีใช่ไหมครับสมาคม
ปีนี้เพิ่งมาปีแรก
อ๋อ ปีนี้มาปีแรกครับในการที่จะมาร่วมกับอ่าอารยสถาปัตย์นะครับมหกรรมอารยสถาปัตย์ แล้วอ่าข้าวขายเป็นไงบ้างครับ
ก็เรื่อยๆครับ ก็ดีครับ
ก็ดีนะครับ
ครับ
งานมีถึงวันที่เท่าไหร่ครับพี่เสิร์ช
เอ่อตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบสามวันนี้วันสุดท้ายพี่
มาวันแรกเลยใช่ไหมพี่ พี่มาวันแรกเลยนะสิบสิบ
แต่วันเปิดเลย
จนวันนี้วันสุดท้ายเนาะวันวันที่สิบไอ้วันที่สิบสาม
สิบ ครับ
ก็ ถ้าสมมุติว่าพี่น้อง ชาวปทุมธานีจะแวะไปอุดหนุนที่สมาคมได้ไหมครับพี่
ได้ครับ เราขายหน้าฟาร์มด้วย
อ่าพี่เสริฐครับสมาคมอยู่ตรงไหนครับบอกท่านผู้ชมหน่อย
หลัง คลองสองเส้นธัญญะธัญญะหลังวัดแสงสรรครับ
หลังวัดแสงสรรนะ
ครับผม
สมาคมคนพิการจังหวัดปทุมธานี
เจ้าปทุมธานี
อ๋อ
ครับผม
ผมทราบว่า อ่านอกจากจะมี อ่าผักขายแล้วมีสลัดขายแล้ว เร็วๆนี้ก็กำลังจะเปิด บูธกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยบูธกาแฟ
อ่าอ๋อโอเคโอเค
ร้านกาแฟ
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวจะให้กล้องมาถ่ายดูนะครับเปิดหรือยังครับพี่
เร็วๆนี้ครับ ยังครับ
ยังไม่เสร็จใช่ไหม
ยังยังยังไม่เสร็จครับ
อ๋อ
ก็เปิดมาบูธอาจารย์เขาจากมองเทพที่เราได้
ครับ อ่ามาตราสามห้าอ๋อ
อ่าอ่าครับ อาจารย์เขาแนะนำมาก็เลยก็ชวนมาเปิดบูธด้วยกันนะครับ
อ๋อนะครับ
อาจารย์เขา
แล้วปิดงานก็ต้องกลับที่ปทุมใช่ไหมครับพี่เสิร์ช
กลับครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
แล้ว
ต้องขนของกลับ
อ่านายกสมาคมมารับใช่ไหมครับ
มารับ
อ๋อเพราะว่าผมเห็นมาผมมาวันที่สิบเอ็ด
เย็นหน่อย
อ่าท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมา
อืมครับ
ผมก็ทีแรกไม่ทราบว่าตรงนี้เป็นบูธของจังหวัดปทุมของเรา
<chuckles> ครับ
นะครับวันนี้ท่านเลยบอกว่าต้องไปถ่าย กิจกรรมของคนพิการจังหวัดปทุมด้วยวันนี้ผมจึงมาอีกครั้งครับ
อ่า ครับ
พี่เสริฐครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใด ต้องการอยากที่จะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์คนพิการเป็นพวก
ผักส
ผักสลัดพวกโอ๊ก
ครับปลอดสาร
พวกอะไรนะครับก็เชิญได้ที่ อ่าคลองสองธัญญาคลองสอง
ครับ
อ่าแล้วก็อยู่หลังวัดแสงสันใช่ไหมครับพี่เสริฐ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าพี่เสริฐครับ
ครับ
ออกผักเนี่ยจะออก วันไหนบ้างครับพี่
ก็ตอนนี้เราปกปกติบางรอบหนึ่งก็สี่ห้าวันเนี่ย
หนึ่งรอบสี่สิบห้าวัน
ครับจะโตแล้วก็เราก็ทยอยไปวนสี่ห้าวันทีสี่วัน
ถ้าสมมติ พี่น้อง ถ้าพี่น้องเขาอยากไปอุดหนุนเขาไปจังหวะผักยังไม่ออกก็ต้องรอให้ออกก่อนใช่ไหมครับ
ออกแล้วครับแต่มันยังไม่โตอ๋อมันออกไปเรื่อยครับพอ
อ๋อครับ ครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถไปได้ตลอดนะครับ
เต็มที่ก็ขายได้
ถึงแม้ว่าผักยังไม่โตเราก็จะมีอย่างอื่นนะ
ครับ
เป็นผักอย่างอื่นที่ยังไม่โตให้ให้ได้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับที่สมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวจังหวัดปทุมธานี
ครับ
ซึ่งนายกเขื่อนและพี่โสดก็อยู่ตลอดนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้รายการไปกับนุชล้อขอบคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับพี่
ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับได้มีโอกาส กลุ่มพี่พิการนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับพี่ครับ
เอ่อพี่ชื่อกัชกรทวีศรีค่ะ
มาจากไหนครับพี่ครับ
มาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
พี่น้องครับมาจากเชียงใหม่เจ้ามาไกลมากแต่ว่ามาร่วมร่วมงาน มาครั้งนี้ครั้งแรกหรือครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งแรกค่ะ
มาครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วที่เชียงใหม่ ทางอารยสถาปัตย์ที่อำนวยความสะดวกให้กับคนพิการมีมีไหมครับ
เอ่อตอนนี้ก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนเรื่อยๆค่ะแต่ก็ยังอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ายังขาดความเข้าใจ
อ๋อ อืมอืม
ในการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกที่ปลอดภัย
ครับผมครับ
ให้กับคนพิการนะจะมีทางลาดแต่เป็นทางลาดชัน
ยังยังไม่ได้มาตรฐาน
ยังค่ะยังไม่มาตรฐานแต่บางที่ก็มาตรฐานแล้วค่ะ
ครับ
ก็มีการพยายามปรับเปลี่ยนอยู่ค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เขาก็เป็นคนพิการที่อยู่ ก็ทางอารยสถาปัตย์หรือว่าเครื่องอำนวยความสะดวกคนพิการเนี่ยก็อยากจะฝากให้พี่ได้มีโอกาส เป็นปากเป็นเสียงถ้ามีโอกาสรู้จักกับหน่วยงานภาครัฐก็ขอให้ได้เข้าไปครับ
เป็น ค่ะเป็นอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นทูตอาสาอยู่
อ๋อเลยครับเป็นทูตอาสาอ๋อโอเคครับ
ค่ะใช่ค่ะเป็นทูตอาสาค่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นทูตร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
ครับ
ก็เอ่อช่วยการผลักดันอยู่แล้วค่ะเพราะว่าพี่เองก็เอ่อทำงานขับเคลื่อนในเรื่องเหล่านี้มาอยู่แล้วเอ่อยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ครับ ครับครับ ครับคุณพี่ครับอยู่เชียงใหม่นี้อยู่อำเภอเมืองหรืออยู่อำเภออะไรครับ
เอ่อจริงๆบ้านเดิมบ้านคุณแม่อยู่ที่อำเภอเมืองแต่ว่าตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่อำเภอสันกำแพงค่ะก็มีเพื่อนๆมาวันนี้ก็มีพี่แดงก็มาจากเชียงใหม่เหมือนกัน
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
อ่ามาจากอำเภอจอมทอง
แล้วพี่คนโน้นนะครับสวัสดีครับพี่
อ่า พี่สาลี่ถึงจะเป็นคนกรุงเทพแต่เป็นเพื่อนกัน
อ๋ออ๋อครับ
พี่สาลี่ก็ขับเคลื่อนเนาะอ่าค่ะ
ครับครับ
ไม่ถึงไหมเอ่ย
จะ ไปไปถึงครับ
ค่ะ
ครับส่งเลย
ส่งเลย
พี่สาลีมาจากไหนครับผม
เออเป็นอยู่กทมค่ะ
อยู่อยู่กรุงเทพไหมครับอยู่ที่ไหนครับพี่
ใช่ค่ะ อยู่ที่ราชบูรณะค่ะ
อยู่ราชบุรีฝั่งธนนะเนาะ
ใช่ค่ะฝั่งธน
ครั้งนี้มาร่วมงานครั้งแรกหรือว่าครั้งที่เท่าไหร่ครับพี่
เออเนื่องจากว่าสาลีเป็นทูตอารยสถาปัตย์กรุงเทพนะคะ
ครับ
ก็มาร่วมงานครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
อืม
ค่ะ
ทุกทุกครั้งที่จัดงานมาร่วมทุกครั้งเลยใช่ไหมครับ
มาทุกครั้งค่ะ
ครับ จะมีความรู้สึกยังไงครับที่เขาได้มีโอกาสจัดงานเพื่อคนพิการนะครับจะอารยสถาปัตย์เพื่อคนพิการครับพี่
อ๋อ ก็คือรู้สึกดีใจอะค่ะว่าได้เออเหมือนกับว่าในเรื่องเรื่องของคนพิการเนี่ยได้มีการเผยแพร่ออกสู่ในสังคมนะคะแต่จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เราไม่ได้จัดเพื่อคนพิการอย่างเดียวนะคะ
ครับ
เราจัดเพื่อสำหรับคนทุกคนด้วยค่ะเพราะว่าภายในงานเนี่ยก็จะมีสินค้าหลากหลายรูปแบบที่เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยอะค่ะ
ครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
ปีหน้าเนี่ยก็เข้าสู่ปีของผู้สูงอายุแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่พวกผู้พิการอย่างพวกเราอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
นอกนั้นก็ยังมีผู้สูงอายุ
ใช
ซึ่ง่ ประเทศไทยก็จะเข้าสู่ผู้สูงอายุแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่สาลีครับ
ค่ะสขอบคุณค่ะ
ครับพี่แดงสวัสดีครับสวัสดีครับพี่กดกรครับ
ค่ะพี่กัชกรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไปเห็นมาภายในงานก็เจอน้องสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นนักกิจกรรม ตัวยงเลยฮะทำกิจกรรมช่วยเหลือคนพิการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่นครสวรรค์โดยเฉพาะที่อำเภอตาคีนะครับต้องมารู้จักท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมารู้จักกับน้องอุทัยวรรณพึ่งทองครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องอุทัยวรรณพึ่งทอง มาถึงกี่โมงครับน้องครับ
อ่ามาตั้งแต่วันที่เก้าแล้วค่ะ
โอ้สองวันแล้วเมื่อเมื่อวานนี้งานเปิดวันแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ
ครับ แล้วอ่าปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วครับน้องอุทัยวรรณครับ
อ่
ของเราก็คือเริ่มของนครสวรรค์เพิ่งเริ่มมาทำเป็นปีแรกอะค่ะ
ปีแรกใช่ไหมครับ
ค่ะเราอยากจะขับเคลื่อนงานในเรื่องอารยสถาปัตย์ของจังหวัดเราเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีก
ที่ไหนฮะนครสวรรค์เนาะ
ใช่ค่ะเราเป็นทูตประจำของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ครับและเป็นไงครับทางอารยสถาปัตย์หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกคนพิการนะครับน้อง
อ่าพอเราเริ่มมาทำเราก็คิดว่าอ่าในจังหวัดของเราอ่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมีวัดวาอารามสวยงามเยอะ
ครับ อืมอืมใช่
เราก็จะไปเหมือนกับขับเคลื่อนงานตรงนี้ให้กับ อ่าคนพิการและผู้สูงอายุอะค่ะ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับถ้าสมมุติว่าจะให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยทำนู่นทำนี่ถ้าไม่มีตัวแทนคนพิการเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ย
ใช่
โอกาสที่จะเกิดขึ้นยากเพราะฉะนั้นนครสวรรค์ก็โชคดี
ยาก
อีกจังหวัดหนึ่งนั่นคือมีตัวแทนทูตอารยสถาปัตย์
ค่ะ
ประจำจังหวัดนครสวรรค์คือน้องอุทัยวันพึ่งทองซึ่งปกติแล้วอุทัยวันพึ่งทองเนี่ยเป็นนักกิจกรรมตัวยงเลยครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่เคารพรักครับก็ทางรายการไปกับมนุษย์ล้อเนี่ยต้องยังครับต้องให้กำลังใจน้องนะครับถ้าสมมุติว่า
ค่ะ ค่ะ
อยากจะสื่อสารอะไรกับพี่น้องคนพิการก็สามารถติดต่อผ่านรายการได้เลยนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
เพราะ สำหรับที่สมาคมของน้องอุทัยวันอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อ่าอยู่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ตอนนี้กิจกรรมหลักๆทำอะไรบ้างครับน้องครับ
ก็นอกจากช่วยเหลือคนพิการแล้วก็จะมีผู้สูงอายุอ่าเด็กก็คือทำครบวงจรเลยอะค่ะ
ที่เห็นในหน้าในสื่อออนไลน์เห็นน้องอุทัยวันนี่ออกไปแจกนู่นแจกนี่ไปช่วยเหลือคนพิการไปช่วยเหลือผู้สูงอายุตลอดเวลาเลย
ทุกวัน ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ ในฐานะรายการไปของนุ้งเราก็ต้องขอบคุณแทน คนพิการจังหวัดนครสวรรค์ด้วย
ค่ะขอบ
สู้ๆนะครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเข้าไป เจอผมในงานแล้วก็เดี๋ยวเจอใครอีกหลายๆคนโดยเฉพาะวันนี้ท่านนายกอบจ จังหวัดปทุมธานีท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างจะมาร่วมงานนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพบกับท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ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 ขอบคุณมากครับนะครับ วันนี้ต้องกราบขอบคุณมากเลยนี่ผมมาเคลียร์พื้นที่แต่เช้าเลย เรียบร้อยครับโอ้สวยงามเลยดีขอบคุณท่านมากเลยครับ นี่ก็เลยพอดีมีคิวแทรกของกระทรวงทรัพย์ ครับ แต่พอดีท่านมาพอดีเดี๋ยวจะมีเปิดตัว ยี่สิบ จังหวัด โอ้โหนี่ท่านสูงมากเลยนะ
มนุษย์เริ่มช่วยเหลือกันนะครับ ถ้าเป็นสัตว์ปกติเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นนะครับ เมื่อไหร่เขาป่วยนะครับ เขาก็จะทิ้งกันเขาน่าจะไม่สามารถจะมีชีวิตรอดได้นะครับ มนุษย์เนี่ยเราก็เริ่มมีอารยธรรมต่างกับสัตว์ตรงที่เราช่วยเหลือกันนะครับ เป็นสังคมที่ มีความเป็นมิตรต่อกันช่วยเหลือกันนะครับ
อารยสถาปัตย์เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ โดยเฉพาะท่านรองปลัดนี่ เมื่อกี้ผมแอบถามอายุกับท่านผู้ว่าอายุ สี่สิบแปด เอง อนาคตอีกยาวไกล นั่นก็จะเป็นหลักประกันว่าสิ่งที่ท่านพูดเป็นนโยบายวันนี้เนี่ยก็จะยืนยั้งยืนยงอย่างน้อยอีก สิบสอง ปี หลายท่านมาบอกว่าทำไมเวทีเกะกะอาจารย์ก็อย่าเพิ่งเกะกะเพราะนี่เราจับตามกฎหมายเลยไง <laughs> จะได้ไม่ลืมว่าไปไหนต้องทำราวจับ แล้วก็มีทางลาดเป็นมาตรฐาน เพราะมีแต่บันไดแล้วก็ไปไม่ได้ไง
ครับผมเราบอกว่าเป็นการจำลองเลยนะครับ ความกว้างแล้วก็การจัดราว อันนี้สามารถที่จะไปเขาเรียกว่าดีไซน์ที่จะใช้ในจังหวัดหรือว่าใช้ในอุทยานต่างๆ หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ได้นะครับผม
อุตรดิตถ์พิษณุโลกฉะเชิงเทราปทุมธานีนะครับท่านบิ๊กแจ๊สนะครับนายกอบจ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างครับนี่ฮะท่านนี่มาในทรงแบบมวยสูงยาวเข่าดีซ้ายปลายขวาสลบนี่ครับนี่บิ๊กแจ๊สใจถึงพึ่งได้โอ้โหเนี่ยวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มากันทั่วทั้งแผ่นดินนะครับเพื่อจะมาช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนท่านบิ๊กแจ๊สนี่เลยครับนี่ฮะเพราะท่านสูงกว่าใครเลยนะ นายกเทศมนตรีนายกอบจประธานหอการค้านะครับแล้วก็ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายขอเรียนเชิญนะครับ จังหวัดสุรินทร์มาแล้วนะครับจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่ นะครับจังหวัดน่านนะครับจังหวัด สุของแผ่นดินไทยนะครับที่เราจะมาช่วยกันส่งเสริมขับเคลื่อนผลักดันวันหนึ่งวันนี้ทุกท่านกรุณาเสียสละเวลาอันมีค่ามาแล้วเนี่ยก็มาช่วยกันบันทึกภาพประวัติศาสตร์นี้เอาไว้ให้ลูกหลานได้ชมกันนะครับนี่ละบันทึกเอาไว้เดี๋ยวสัมภาษณ์เดี๋ยวบิ๊กแจ๊สเพิ่งมาครับบิ๊กแจ๊สครับวันนี้นี่รู้สึกว่ามากันแบบจัดเต็มปทุมธานีพร้อมขนาดไหนครับเรื่องการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนี่ครับ
คือตอนนี้ของเราเนี่ยเราพร้อมอยู่แล้วนะฮะคำว่าอารยสถาปัตย์เนี่ยหลังจากที่เจอกันแล้วเราก็พร้อมวันนี้ถึงต้องมาเองเพื่อมาดูว่า ให้มาเก็บรายละเอียดเองว่ากลับไปเนี่ยเราจะพัฒนาอย่างไรนะครับแล้วเราตั้งใจว่าพี่น้องประชาชนคนพิการเนี่ยสามหมื่นคนในปทุมธานีเนี่ยต้องได้รับดูแลอย่างดีต่อจากนี้ไปนะครับแล้วก็ไม่ใช่ผมคนเดียว นะครับผมได้ประสานกับประธานหอการค้าประธานอุตสาหกรรมประธานท่องเที่ยวโดยเฉพาะโรงงานในปทุมธานีเนี่ยมันมีนิคมอุตสาหกรรมอยู่สองนิคมนะครับทั้งนิคมบางกะดีนิคมนวนครแล้วก็มีกลุ่มอุตสาหกรรมเพราะนั้นโรงงานเนี่ยจะเยอะเราถึงบอกว่าตามมาตราสามสิบห้าเนี่ยเราพยายามผลักดันให้เข้าไปทำงานนะดีกว่าให้เขามาบริจาคนะจะทำให้เป็นต้นแบบและเร็ววันนี้ด้วยครับ
อ๋อนี่นะครับบิ๊กแจ๊ส ตอนนี้สโลแกนคือใจถึงพึ่งได้ เมื่อก่อนนี่คือมีวันนี้เพราะพี่ให้นะผมจำได้ดังมากเลย วันนี้จะบอกมีวันนี้เพราะประชาชนให้แน่ละเที่ยวเมืองไทย เมืองอารยสถาปัตย์ เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเย้